เวลาส่งส่งให้ถึงด้านหน้า พอไมค์มาอยู่หน้าเราปุ๊บต้องรับ ถ้าไม่รับไม่ได้ฟาวโอเคไม่โอเค และ และก็ แล้วก็หนึ่ง ทุกคนเก่งครับ ทุกคนเก่งเออ
บางแก้วเลย อยากแก้ก่อน
เออให้สองพันเลยสองพันเลย ฟอนฟอนคนที่เก่งกว่าคนเก่งไม่ใช่ใครเลย คือคนเก่งธรรมดานี่แหละ แต่เป็นคนเก่งที่สามารถทำงานร่วมกับคนเก่งคนอื่นได้ ทีมไหนคะแนนเยอะสุดได้รับตุ๊กตาคนละหนึ่งตัวทันทีให้ทุกคน
แบ่งงานให้ความสามารถของแต่ละคนเพื่อไปทำงานได้ดีวุ่นวายด้วย
อ่า วุ่นวายด้วย
เป็นการฝึกการจัดระเบียบงานได้ที่ดีครับผม
อ่า
ดูศักยภาพของแต่ละคนแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือ ก็คือแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถต่างกัน แล้วก็เรียนรู้ของแต่ละคนค่ะทุกคนไม่เก่งเหมือนกัน
พร้อมเตรียมตัว สิบสองจุดแปดห้าวินาที เล่นของ
กลุ่มนี้ดีมากเลย แม้แต่ว่าสมาชิกเราทำงานผิดพลาด แต่ไม่มีใครต่อว่ากันเลยนะ นี่คือบรรยากาศที่ดีมากนะครับเอาเรามาดูภาพต่อไปงานมันสำเร็จได้มันมันอาศัยคนเดียวทำได้ไหมมันต้องอาศัยทุกกองช่วยกันท่านนายกมีหน้าที่ในการออกนโยบายนะครับทำนโยบายขับเคลื่อนองค์กรและก็เป็นผู้นำนำพาองค์กรส่วนพวกเราก็ช่วยกันปฏิบัติหัวหน้าทีมนะฮะที่มีมงกุฎอยู่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่ในการอะไรเขาเรียกอะไรสร้างสร้างพลังให้กับทีมแล้วก็คอยกระตุ้นทีม
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นค่ะแต่ว่าทีมคือแบบดีมาก support ดีมากก็เลยรู้สึกไว้ใจ
ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดได้แก่ทีมสีเหลือง นะครับขอบพระคุณท่านประธานสภาและก็สมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับนะฮะ